สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาตีปลากระสูบเบิ่งนะครับ ตีปลากระสูบนะครับอยู่ห้วยนะครับ เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ เป็นน้ำห้วย ไม้เขาก็เคยมาประจำนะครับก็ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาหาเบิ่งผลงานกันนะครับ โดนแล้วนะครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วนะครับ สูบใสสวยๆนะครับผม นี่นะครับเหยื่อที่เราใช้จะเป็นใบสปินสีเงินนะครับ แล้วก็ผูกเบ็ดสองตัวนะครับผม อย่างเงี้ยนะครับ มาอีกตัวนะครับใช้สวยๆนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม โดนแล้วนะครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ นะครับมาเป็นฝูงเลยครับ ตามผลงานเลยครับผม เอามาอีกตัวครับผม กินใกล้ๆนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม้นี้ก็สวยอยู่นะครับแต่ไม่ตีเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับถ้าตีเข้าตรงนี้ได้นะน่าจะมีปลานะครับแต่ว่า มันติด กิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปที่อื่นดีกว่านะครับลองดูไม้สวยๆอ่าครับมาถึงอีกไม้นะครับไม้นี้เราเคยได้อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจมาตอนนี้จะมีหรือเปล่านะครับผม ลองดูกันเลยนะครับผม นะครับผมจะพาไปไม้เด็ดนะครับไม้นี้ไม่เคยพลาดเลยนะครับ เดี๋ยว เราจะมาไม้เด็ดกันดูนะครับ ว่าจะเด็ดจริงๆไหมนะครับ ไม้นี้ถือว่าเป็นไม้เด็ดนะครับไม่เคยพลาดเลยนะครับผม แต่ครั้งนี้เราจะได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับไม้ ไม้สวยๆนะครับสำหรับตีกระสูบนะครับผมอย่างนี้นะครับ ครับ ไม้น้ำไหลนะครับ ไม้นี้ไม่เคยพลาดเลยนะครับแต่เรามาดูผลงานกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูหมายนี้นะครับจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ก็ยังถือว่ามีตัวอยู่นะครับ ยังพอได้อยู่นะครับ ตีตั้งนานนะครับผม